ครับสวัสดีครับ วันนี้ วีโก้ตัวเตี้ยจบกันแบบมืดๆอีกนิดนึงนะครับได้ชุดยก7นิ้วของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการทดสอบวิ่งแล้วก็ทดลองขับเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดนึงเอ้ามองหน่อยเร็วโอ้ยนนเวลาทำงานเนี่ยตั้งใจหน่อยสิมาเลย นะ เพื่อนๆดูกันที่รอบๆตัวรถกันเลยนะครับยางคันนี้สามารถใส่ได้ถึงเบอร์ 285 7 56 นะครับ วันนี้เราก็ จบกันแบบว่าเย็นๆมืดๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับขอลูกค้าขอจบวันเดียวครับจัดให้ทีมเรา handmade ปุ๊บแน่นอนนะครับ คุณภาพต้องมาก่อนเพื่อนๆดูที่ฐานล้อนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฐานล้อนี่จะตรงเป๊ะเลย นายแบบของเราเข้มแข็งเหมือนเดิมเข้มแข็งไหม แข็งแรงไหม แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆดูที่รอบๆตัวรถกันเลยนะครับ นะครับ รอบๆตัวรถกันเลยนะครับ ยางจริงๆสามารถใส่ได้เบอร์ 285 7 56กำลังพอดีเลยนะครับ นะครับ ดูที่รอบๆตัวรถกันสักหน่อยทีมงานของเรากำลังเช็คระบบเก็บความเรียบร้อย เต็มที่เลยนะครับ รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ดูเลยกำลังเช็คอยู่นะครับ นะฮะ ความ สมดุลของรถและความปลอดภัยเราให้ เป็น 100% นะครับสำหรับการตรวจเช็คพร้อมที่จะส่งรถ ให้ลูกค้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ดูเนื้องานให้เพื่อนๆได้ดูเนื้องานกันใกล้ๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูงานใกล้ๆกันก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนดูที่คอม้าครับ คอม้านี่หนามากนะครับ feeling การขับเนี่ยดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับผมนี่ชุด drop คานหน้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือชุดฝากกันโคลงนะครับแข็งแรง โช้ค ใช้ตัวต่อให้นะครับนี่ครับผม นี่ครับ ดูอีกข้างนึงนะครับเรียบร้อย ชุดคำหน้านี่ครับเอกลักษณ์ของเราเลยครับผม ครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะรอก่อนนะเดี๋ยวก่อน ยังไม่จบนะ นะครับอาจจะมืดนิดนึงแต่ว่าเราก็สามารถปิดแล้วก็จบแล้วก็ จัดให้นี่ชุดคำหลังครับผม เดี๋ยวดูข้างหลัง ชุดเทิร์นเพลาครับ จับประกอบเลย โอเค จะดูสแลก นะครับกับชุดสแลกที่ประกบเทิร์นเพลา สวยงาม นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเลย โอ้ย มาขอบคุณครับเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ